ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับน้องแนนเสรีไทยรถสวยเต้นรถขวัญใจมหาชนนะคะ วันนี้วันฤกษ์งามยามดีนะคะ น้องแนนก็มาส่งมอบรถกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถแต่งซิ่งหล่อๆคันนี้นะคะ ให้กับคุณพ่อนะคะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อสมชายนะคะ คุณพ่อสมชายรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะกับรถคันนี้เห็นแล้ว
ดีครับ
นะคะ ชอบเลยนะจ๊ะ
ชอบครับ
คุณพ่อเห็นรถ ของเราเนี่ยจากช่องทางไหนบ้างจ๊ะ
ยูทูบ
YouTube เนาะดู YouTube อยู่เนาะพ่อเนาะเป็นแฟนเพจเลยเนาะ
ครับ แฟนเพจ
อ๋อจ้ะ นะคะออกรถเนี่ยพ่อใช้อาชีพอะไรในการออกรถจ๋า
เกษตรกร
เกษตรกรออกง่ายนิดเดียวนะคะไม่ยุ่งยากเนาะ
ครับ
ค่ะ นะคะวันนี้นะคะทางเราก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะและวันนี้ที่สำคัญพิเศษเลยนะคะคุณพ่อได้โปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ ช่วยผ่อนค่างวดนะคะครึ่งหนึ่งนะคะ2งวดแรกนะคะและได้ของแถมสุดน่ารักแบบนี้นะคะ นาฬิกาสมาร์ทวอชนะคะนาฬิกาอัจฉริยะนะคะมอบให้คุณพ่อไปเลยนะคะยินดีด้วยนะคะ วันนี้นะคะทีมงานเสรีไทยรถสวยนะคะก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาส่งมอบรถให้คุณพ่อถึงหน้าบ้านนะคะส่งฟรีถึงหน้าบ้านด้วยนะคะก็ขอให้คุณพ่อนะคะและครอบครัวนะคะ กิจการรุ่งเรืองนะคะทำมาค้าขายหรือว่าทำอาชีพนะคะก็ให้ประสบผลสำเร็จทุกประการเนาะ
ครับ
ค่ะรับรถไปแล้วก็รวยๆเฮงๆนะคะพ่อคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ